เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมก่อน ชื่อช่องอาจจะเปลี่ยนแล้วนะ จาก Travel นะใน Channel เป็น FT World ว้า โด โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด ใครมาทันตอนช่วงนี้เนี่ยปี 2015 บ้าง ไอเกม Far Cry 3 อ่ะ ที่ พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เล่นอ่ะ แล้วพี่เอกเขา พูดโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดพี่เอกอ่ะ ใครมาทันยุคนั้นคุณรู้จักผม คุณรู้จักผมแน่ๆยุคนั้นเป็นยุคที่เก่ามากๆประมาณหนึ่งเก่าประมาณหนึ่ง ครับอายุ10ประมาณนั้น มีใครเคยเล่นเกมล็อกแมนบ้าง คุณน่าจะจำหนามเชียจากเกมล็อกแมนได้ แบบโดนดอกเดียวตายเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมี เดี๋ยวผมจะ ถึงแม้จะไม่มีคนฟังแต่ก็อยากเล่า รู้จักเกมนี้ได้ยังไง ง่ายๆครับ พี่BANJO จากช่องBANJOอ่ะ จากช่องBANJO Channelอ่ะ เดี๋ยวแปะนี่ไว้แล้วกัน เดี๋ยวแปะช่องเขาไว้เผื่อโปรโมทได้ ช่วยๆกันหน่อยคนไทย ไปโว้ย ด่านแรกไม่ไงใครก็รู้หมดจุดทุกจุดนั่นแหละ ใช้ตะกะเหมือน Hollow Knight เลยคือ ถ้าเกิดตีเนี่ยมันจะดีดตัวเองออก ประมาณหนึ่ง ไปต่อ รู้หรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ผมเด้งอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นของจริงเนี่ยมันจะไอ้นี่ด้วยมันจะแตกได้ด้วยแล้วถ้าเกิดแตกจะไม่มีจุด save ครับผม ดีนะนี่มันมีไอ้ทองรอบๆเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีจุด save เรียบร้อยสลามไปแล้ว สลามไปซะแล้ว ว้าว มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอก อย่างนี้ไง มันเป็นเทคนิคโดดทันทีเลยแบบ จุดเนี้ยมันจะเป็นเทคนิคโดดทันทีเลย เล่นเป็นก็ทำได้นะ โด ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ ว้าแย่ว่ะ นึกว่าจะทำ no damage run ด่านนี้ซะหน่อย ไปโหดต่อ ผมมีคำถาม ตอนนี้คุณเห็นผมตายสักตัวหรือยัง เห็นผมตายสักตัวยัง ไอจุดเชียนี่นี่แหละที่กูตายบ่อยที่สุด ตรงเนี้ยต้องโดดให้ดีๆไม่งั้น เดี้ยง นั่นเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันต้องโดดให้ดีไม่งั้นเดี้ยงแน่ โอ้แย่ว่ะตาครั้งแรกว่ะ เอาจริงเนี่ย ตาย เดินโง่เอง ตังไม่ได้ห่วงมากครับผมเคยห่วงตังไปแล้วรอบหนึ่งพากูตายไปแล้ว3 รอบ ตังไม่ได้ดอกไม่ได้เก็บสักดอกเลย กูบินก่อน ด่านเกียรติ เล่นหลายรอบ นี่ก็เล่นซ้ำมาประมาณหนึ่ง จะทำ achievement I am still alive ซะหน่อย ห้ามตายแม้แต่ครั้งเดียว เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูเดี๋ยวพาไปดูก่อนพาไปดูไอ้ achievement ก่อน ผมเล่นไปแล้วแล้วก็ได้ achievement Knuckle Hand Victory ที่ Honor blah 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 มันมี achievement ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มาก นี่ไง no damage นี่ไง achievement ตัวนี้ไง จบ stage ไหนก็ได้ แต่อย่าให้โดน damage impossible จบเกมโดยว่าห้ามตาย จบเกมโดยว่าห้ามตาย no damage นี่แหละที่อยากได้กับ impossible มาเลยสัตว์ เข้ามา เสือกหุบปะปากไอ้เหี้ยพูดมาก โดดเหยียบหัวหนึ่งดอก ดอกที่สอง อุ้ยดอกที่สาม อุ้ยเชี่ยลืม ฟูเคาน์เตอร์ อุ้ยเชี่ยโดดเหยียบไม่ได้เหรอ ดอกที่หนึ่ง อุ้ยเชี่ยแม่งโดด กูเคาน์เตอร์ เหยียบหัวเหยียบหัว ขุดหนึ่งดอกเหยียบหัวหนึ่งดอกเหยียบหัวหนึ่งดอก full counter Full counter ก็เฮียเลยอะไอ้สัสติดเมะไปว่ากูเนี่ย Full counter เอาหนีไปแล้วแบล็กไนท์ โอเคขอเจ้าพันยัง นี่ลองรับชิวนะก่อน ครับ จับเธอได้รับเธอ โดดรับ โดด ไป เอาล่ะคงต้องขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ ปัจฉิมิบทแห่งตำนาน Adios.